สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิกแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไปดูสถานการณ์ความรักกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของเพื่อนชาวพิจิกก่อนนะว่า energy ของคุณเนี่ยตรงไหม ถ้าตรงก็ไปฟังต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยอาจจะเดือนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะ แต่ก็สามารถดูเป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ แม่หมอขอใช้พื้นที่ตรงนี้สักนิดหนึ่งได้ไหม สำหรับคนที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษ ช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบค่ะนะคะ สามกลิ่น กุหลาบแดงกุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ หอมละมุนติดทนนาน ความหอมนะคะ เกรดนะคะ แม่หมอบอกเลยเลยว่า การันตีเลยว่าพรีเมียมแน่นอน คุณจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นกุหลาบแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะแปะนะคะไว้ใต้คลิปนะ รายละเอียดการสั่งซื้อขนาดไหนแบบไหน ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่รู้จะสั่งกลิ่นไหนเนี่ย อยากจะลองทั้งสามกลิ่นแม่หมอก็จะมีแพ็กเกจแบบเป็นสามขวดแบบนี้นะคะ สามกลิ่น แล้วก็มีกลิ่นไม้ดอกเอ่อไม้กฤษณาด้วยนะ กฤษณาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ช่วยบำบัดบรรเทาความเครียดวิตกกังวล ผ่อนคลายให้เรานอนหลับสบายนะคะ ฉีดปลอกหมอนที่นอนผ้าห่ม หรืออาบน้ำเสร็จใหม่ๆฉีดที่ตัวนะ จะได้กลิ่นละมุนหอมนะคะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายคลายเครียดค่ะ โอเคค่ะ แม่หมอขอใช้เวลาเท่านี้ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวพิจิกนะคะว่า อ่า ความรักของคุณนะคะ เอ๊ะ เป็นอะไร <laughs> สถานการณ์ อืม เดี๋ยวแม่หมอขอกรีดอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่ ไพ่ล้นมือเนาะ ไพ่ใบใหญ่ล้นมือนิดนึง อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงทายกันเนาะ พลังงานของคุณนะคะ ได้ไพ่ The Magician ราชาถือดาบนะคะ ชาวพิจิก แล้วก็อัศวินถ้วย ไพ่เจเอ่อ ไพ่ Justice นะคะ แล้วก็ห้าดาบ คุณคบอยู่กับชาว ชาว ชาวธาตุลมไหม มิถุนตุลกุม ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนนะคะ และก็อาจจะเป็นราศีตุลก็ได้นะคะ สำหรับ อ่า ความรักของคุณในตอนนี้ ถ้าถามว่าความรู้สึกของคุณเป็นยังไงก็ มันเหมือนกับ ความโรแมนติกเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ คือจริงๆต้องบอกว่าชาวพิจิกเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เป็นเป็นคือเป็นคน เป็นคนเก่งอะ่ะเป็นคนที่มีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเองนะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าตัวเองเนี่ยอืมก็ก็มีดีหลายอย่าง แล้วทีนี้คำว่ามีดีหลายอย่างเนี่ย คนที่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย คือคือก็ต้องแบบยังไงเดีย เอ่อ ก็ต้องรู้ด้วยว่าคุณเนี่ยมีดี เขาต้องยอมรับในตัวของคุณด้วย คือ คือที่จริงมันก็ดีนะ คือเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเก่งแบบไหน ฉลาดแบบไหน ควรที่จะไปในทิศทางไหน ซึ่งมองว่าดีไหมก็คือดี ตัวของคุณเองนะก็เป็นคนที่มีอีโก้ คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในความรักของคุณในตอนนี้มันก็เหมือนกับว่า ในตอนนี้คุณเปรียบเสมือนเป็นผู้นำนะ เป็นผู้นำคนที่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยต้องไปในทิศทางเดียวกันกับคุณ อ่า ประมาณนี้ไหม คุณไปซ้ายเขาก็ต้องไปซ้ายนะ คุณไปขวาเขาก็ต้องไปขวานะ ทุกอย่างเนี่ยคุณจะต้องนำทาง แล้วจริงๆถามว่า เขาคนนี้ สามารถที่จะเชื่อ อ่า ใน ในการนำทางชีวิตของ ของเขาได้ไหม จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเขาเชื่อนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเขาก็มั่นใจในตัวคุณ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณบอกไปซ้ายก็ซ้าย คุณบอกขวาก็ขวา คุณจะไปหน้าก็ไปข้างหน้า จะถอยหลังก็ต้องถอยหลัง คือ คือคนนี้เป็นคนที่ยอมคุณนะ ยอมคุณแล้วก็ อืม แล้วก็ อ่ะ คุณว่าไงก็ว่างั้นนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยยอมคุณตามใจคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณเนี่ย เขาก็ต้องเห็นศักยภาพในตัวของคุณ เช่นคุณเป็นคนที่หนึ่งซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา เป็นคนรักความยุติธรรม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาด้วย เช่นถ้าทำงานร่วมกันเนี่ย ผลประโยชน์อะไร มันก็ต้องแบ่งปันกัน มันก็ต้องมี เอ่อ ความยุติธรรมเกิดขึ้น แล้วก็เชื่อว่าคุณก็มีสิ่งนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ในพลังงานของคุณเนี่ย ใน เอ่อ ในไพ่ห้าดาบเนี่ย มันก็เหมือนว่าตัวของคุณเองก็ บางทีอาจจะเป็นไพ่เตือนตัวคุณนะ คือคุณเห็นเขายอมคุณอะ คุณเห็นเขายอมคุณอะ แล้วคุณก็มั่นใจว่าคุณเป็นคนเก่งน่ะ แต่บางทีเนี่ย ตรงนี้คุณต้องวางอัตตาตัวตนของคุณด้วยนะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้คือการที่เขายอมคุณ การที่เขารักคุณ การที่เขาแบบตามใจคุณทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดี แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดคุณเกิดอยากจะเอาชนะเขาขึ้นมาด้วยบางทีไม่มีเหตุผลขึ้นมาเนี่ย เขาก็ไม่ยอมคุณนะ เขาก็ไม่ยอมคุณ คือจริงๆคนนี้เขาเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่ช่างพิจารณานะ พิจารณา การที่เขาพิจารณาแล้วก็ยอมให้คุณได้ทุกอย่างเนี่ย ก็เพราะว่าในสิ่งที่คุณนำนั้นน่ะ เป็นเขาพิจารณาแล้วว่าไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ คุณอย่าชะล่าใจนะ คุณอย่าวางใจนะ เพราะบางทีเนี่ย ถ้าคุณไปทำอะไรที่ไม่มีเหตุผล ต้องการเอาชนะ บางทีเนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมคุณง่ายๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ อ่า <laughs> เพราะฉะนั้นก็อ่าอะไรดีอะอย่าคิดเข้าข้างตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่เขายอมคุณเพราะคุณเป็นคนที่ดีอะอย่างนี้นะ ทีนี้ในเดือนในเดือนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นยังไงคะ energy ความรักของคุณ แปดดาบมาทำไมคะ ไพ่พระ คุณอาจจะคบกับชาวพฤษภไหม ราชินีถือดาบ สี่ถ้วย อัศวินไม้ เอ่อ อาจจะเป็น อาจจะเป็นคำเตือนให้กับคุณนะ ชาว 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 ชาวพิจิก จริงๆตรงเนี้ย พลังงานตรงเนี้ยมันอาจสลับกันได้นะ แม่หมอรู้สึกว่าบางทีมันก็สลับกัน ที่แม่หมอพูดไปทั้งหมด อาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้ ที่อยากจะให้คุณเนี่ยไปในทิศทาง คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ อ่า เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วคุณก็สามารถที่จะเชื่อใจในตัวเขา ให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำ ให้เขานำทางชีวิตของคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดี แต่บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะ ใช้อำนาจมากจนเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็ได้ อันนี้พลังงานมันก็สลับกันได้เช่นกันนะคะ แต่ เอาเป็นว่าแม่หมอจะมองว่านี่เป็นพลังงานของคุณ เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่แบบ อ่า เป็นพลังงานแรกที่แม่หมอพูดกันแล้วกัน ถ้ามันสลับกันคุณก็ไปสลับกันเองกันแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าในเดือน อ่า ในเดือน อ่า พฤษภาคมเนี่ย ถ้าคุณใช้อำนาจมากจนเกินไป ใช้ power ของคุณมากจนเกินไปเนี่ย คุณอาจจะทำให้คนที่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ อ่า ในชีวิตของคุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้ รู้สึกเหมือนกับ ไม่ มันเหมือนกับ ตัวเขาเองเหมือน เหมือน เหมือนคุณไป พอเขายอมคุณมากๆอะมันเหมือนกับ ไปกดดันอะไรเขาปะ ไปกดดัน ไปกดดันเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันก็เกิดความรู้สึกที่อึดอัดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้ตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย ไพ่พระขึ้นมาเนี่ย คุณก็จงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับ energy ทุกอย่างให้มันดี ให้มันถูกต้องนะ ให้มัน เอ่อ ให้มันสงบสุข ให้เขารู้สึกสงบสุขมากขึ้นกว่านี้ ผ่อนคลายมากขึ้นกว่านี้ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ลองพาเขาไป เที่ยว เอ่อ ไปไหว้พระ ไปสถานที่สงบสุข ไปไหว้กับ เอ่อ ไปไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูหน่อยไหม ให้เขาได้ผ่อนคลาย ให้เขาได้รู้สึกว่า เออ มัน คุณไม่ได้ไปบังคับเขา คุณไม่ได้ไป เอ่อ จำกัดพื้นที่ของเขา คุณไม่ได้ไป อะไรอะไปแบบว่าอืมใช้อำนาจกับเขาว่าจะต้องแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนี้คุณคุณรู้เอ่อคุณสามารถที่จะชวนเขาไปวัดนะคะให้เขาได้ผ่อนคลายหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องปล่อยเขาบ้าง นะคะให้เขาได้อยู่กับตัวเองบ้างก็ดีนะ สี่ถ้วยเนี่ยเขาอาจจะจะมีพื้นที่ส่วนตัวอาจอยู่กับอยากอยู่กับตัวเองอยากคิดอะไรเองอยากอยู่คนเดียวเงียบๆบ้างหรืออยากจะไปไหนที่รู้สึกว่าเออแบบอิสระบ้าง อันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่า energy นี้เหมือนคนเป็น energy ที่แบบรู้สึกกดดันรู้สึกเหมือน แบบ มันมีความเก็บกดเยอะมากเลยอะนะคะจริงๆทีนี้ถ้าหมายถึงเป็นตัวของคุณเนี่ยคุณต้องคุยกับเขาแบบตรงไปตรงมานะว่าวิธีการที่เขาใช้กับคุณเนี่ยคุณรู้สึกอึดอัดนะคุณรู้สึกคุณไม่มีความสุขเลยบางครั้งคนเราเนาะ ก็ต้องมีพื้นที่เป็นของตัวเองบ้างหรือบางทีคุณอาจจะขออนุญาตเขาบอกว่าคุณอยากไปวัดคุณอยากไปไหว้พระคุณอยากไปผ่อนคลายคุณอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆเออถ้าเป็น energy ของคุณนะคุณก็อาจจะคุยกับเขาตรงไปตรงมาอ่าอยากจะไปไหนก็ได้ที่คุณอยากไปไปช้อปปิ้งไปกินข้าวหรือไปอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นพลังงานของคุณนะ ถ้าเป็นพลังงานของเขาเนี่ยคุณต้องปล่อยเขาบ้างนะในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยนะเขาอาจจะอยากมีเวลาส่วนตัวอยากอยู่กับตัวเองอยาก อยากเกิดความสงบสุขในหัวใจ ไม่รู้ว่าคุณไปบังคับเขามากเกินไปหรือเปล่า คืออยู่ใน power ของคุณไปจำกัดพื้นที่หรือว่าไป เอ่อ จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จะต้องทำตามที่คุณวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปหรือเปล่าเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นคำเตือนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เก้าไม้เท้า สองถ้วยแต่ถ้ามองเป็นในมุมมองของความรักนะสองถ้วยสองดาบก็มองว่าคุณกับเขาก็เขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นแหละไม่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะ Awakening นะไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะสามเหรียญ คือก็ยังมองว่าในในอ่าในความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังรักกันอยู่ก็ยังดีกันอยู่แหละแต่บางทีเนี่ยคนนึงอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยกับอ่ากับการควบคุมของอีกคนนึงเนี่ยมากจนเกินไปจนบางทีเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไปต่อในความสัมพันธ์ได้อย่างดีแล้วก็มีความสุข คนคนนึงต้องลด power ลงมาสักนิดนึงและคนคนนึงก็ต้องกล้าที่จะเปิดใจต้องกล้าที่จะสื่อสาร บางทีเนี่ย อ่ะเขาอาจจะไม่กล้าสื่อสารกับคุณหรือถ้าเป็นฝั่งคุณคุณอาจจะไม่กล้าสื่อสารกับเขา แต่ทางเดียวที่จะให้คนคนหนึ่งที่เขา ใช้อำนาจหรือ power จนเกินไปนี่แม่หมอจะไม่ไม่เจาะแล้วนะว่าเป็นคุณหรือเขาเอาเป็นว่าคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ที่จุดสำคัญเลยเนี่ยคนที่ใช้ power มากจนเกินไปเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องทำให้คนคนนี้ได้ตื่นรู้ได้รู้ให้ได้ว่าเฮ้ยเขากำลังควบคุมชีวิตของอีกคนนึงเนี่ยมากจนเกินไปนะ การพูดการคุยกันนะคะสามเหรียญเนี่ยด้วยเหตุแล้วก็ผลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆในความสัมพันธ์นี้ที่จะให้ทำให้คนสองคนเนี่ยไม่ต้องฝืนที่จะไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝืนความรู้สึกของตัวเองมากจนเกินไปทำให้กลับมาปรับความเข้าใจรักกันเอ่อเข้าใจกันมากขึ้นคือก็ยังไปต่อกันได้เพราะว่าจริงๆแล้วที่จริงแล้วคือทั้งสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่เท่านั้นเองเพียงแต่ว่าในตอนนี้การสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่กล้าฝั่งหนึ่งก็ดูมี power อีกฝั่งหนึ่งก็ดูกลัวจนเกินไปแต่ฝั่งที่กลัวจนเกินไปเนี่ยบางทีก็อย่าไปกลัวเลยค่ะ นะคะต้องทำให้เขาได้รู้ให้เขาได้รับรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกยังไง เหนื่อยนะที่ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ลองเคลียร์ให้เขาได้รู้หรือบางทีก็ถ้าเขา ถ้าสมมติว่าคนที่แบบ มั่นใจในตัวเองเนาะแบบว่า อพออีกฝั่งหนึ่งจะอ้าปากพูดแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเออไม่ต้องพูดหรอกอย่างง้นอย่างนี้เขาคืออันนี้เราเราเราตัวเราเองเนี่ยคือคนฝั่งที่แบบไม่ค่อยกล้าเนี่ย ก็ต้องแบบพูดเป็นบ้างเหมือนกันนะว่าเออ เออพูดดีๆนะแบบดีๆช่วยฟังสักนิดนึงได้ไหมขอเวลา อ่าเธอ ขอเวลาฉันสักสามสิบนาทีได้ไหม เธอเป็นยังเธอไม่ต้องพูดอะไรนะเธอฟังฉันสักนิดนึงเอออะไรประมาณนี้นะเนี่ยขอเถอะขอร้องเถอะนะคะช่วยฟังสักสามสิบนาทีจะไม่ให้เกินจากนี้อะ เมื่อเขาหยุดที่จะฟังเชื่อว่าเขาจะฟังนะคะ เมื่อเขาหยุดที่จะฟังอะไรที่ค้างค้างในใจของคนที่รู้สึกอึดอัด ก็ให้พูดออกมา แต่ถ้าเป็นฝ่ายคุณว่าเออคุณเนี่ยเป็นคนที่ควบคุมเขาเนี่ยสิ่งเนี้ย อ่าคุณควรที่จะต้องรู้ แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปทำคืออะไรรู้ไหมคะ ไปถามเขาสิว่า เขาอยู่กับคุณอะ เขามีความสุขดีไหม เขาอึดอัดอะไรหรือเปล่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรบ้างลองให้เขาพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมาแล้วคุณก็จะ awakening ก็คือคุณก็จะได้ตื่นรู้รู้ทุกอย่างเลยว่าคนที่คุณรักน่ะเขามีอะไรในใจบ้างที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รู้แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็จะกลับมาดีคุณก็จะเข้าใจในตัวของเขานะคะแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่กล้าพูดครั้งนี้คุณต้องเป็นคนที่ ต้องพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ awakening ได้แล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่เหนื่อยอ่ะนะคะโอเคค่ะ ขอ อีกสักห้าใบซิไพ่อยากบอกอะไร กับชาวพิจิกอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวพิจิกอีก สามดาบ The Star The Empress สองเหรียญ แล้วก็สามถ้วยเอาละถึงเวลาที่คุณนะคะ หรือเอ่อไม่รู้แหละ คุณอยู่เป็นคนไหนไม่รู้แหละ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์สถานการณ์ที่อยู่ในใจ ความเจ็บปวด ความอึดอัด อดทนมานาน รู้สึกเหมือน รู้สึก รู้เอ่อมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกโดดเดี่ยวอะ พูดไม่ได้ เนาะแปดดาบเนาะ เนี่ยพูดไม่ได้ ออกความคิดเห็นอะไรไม่ได้ ทำไมฉันรู้สึกโดดเดี่ยว ทำไมฉันรู้สึกเหงาขนาดนี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย โอ้โห The Empress เลย สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่าง เธออยากได้อะไรเธอก็ได้ เขาอยากได้อะไรเขาก็ได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ balance ถึงจะมีไพ่ The Star แต่แม่หมอมองว่าไม่ balance เพราะฉะนั้นเนี่ยคนสองคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยควรที่จะมีอะไรที่เท่าเทียมกัน นะคะอะไรที่เท่าเทียมกันอะไรที่มันเอ่อเหมือนกับ ยิ่งถ้าเป็นครอบครัวด้วยนะ มันจะต้องยังไงอะสมมติว่าคนหนึ่งทำงานนอกบ้าน คนหนึ่งทำงานในบ้าน อีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะมองว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเอ่อนู่นนี่นั่นคือเหมือนกับ เธอไม่ได้ทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็จะให้ความสำคัญเนาะแต่จริงๆคนที่ทำงานในบ้านเนี่ยคือเหนื่อยนะทำงานบ้านเนี่ยเหนื่อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมองเห็นมองเห็นตรงจุดนี้ด้วย อืมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะมีความเท่าเทียมกัน คุณซื้อสมมุตินะ อันนี้ถ้าต้องเป็นใช้เงินกองกลางนะ เป็นครอบครัวนะ ถ้าคุณซื้ออะไรให้กับตัวคุณ คุณก็ต้องซื้อให้เขา คุณก็ต้องซื้อให้เขาด้วย หรือถามเขาว่าเขาต้องการอะไรไหม เออ คุณอาจจะต้องซื้อของขวัญให้เขา หรือบางทีเนี่ย ถ้าคุณเห็นเขา โอ้โห แบบดูแลตัวเองซะแบบโหดีเลย แต่คุณ คุณแบบ เฮ้ย คุณไม่ได้อะไรเลย อะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าคุณจะต้องเป็นแม่บ้านหรือพ่อบ้านอะไรเงี้ย คุณก็ต้องคุยกับเขาตรงๆว่า ก็คือต้องเปิดใจคุยไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เท่าเทียมกันนะคะ ต้องเหมือนกัน ต้องได้เหมือนกัน แต่แม่หมอเชื่อนะว่าเมื่อไพ่สามถ้วยขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อมีการปรับตัว มีการปรับใจ มีการพูด มีการคุยกันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาแฮปปี้มากๆ คือมันจะเป็นการพลิกฟื้นสถานการณ์เนี่ย ที่อึดอัดใจกันเนี่ย ให้ได้แบบเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน อ่า สมมุติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะชอบไปเที่ยวนอกบ้านสังสรรค์นอกบ้านแล้วให้ทิ้งให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่บ้านหรือ หรือสมมติว่ายังไม่ได้แต่งงานกันแต่บางทีนะอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเหมือนกับถ้าอยู่ใกล้กันนะ ถ้าอยู่ไกลกันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าสมมติว่าอยู่ อยู่ อยู่ด้วยกันหรืออยู่ใกล้ๆกันเนี่ย อาจจะฝ่ายหนึ่งก็อาจจะแบบติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แล้วก็ทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งไว้ก็ไม่ได้ชวนไปไหน อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร ทีนี้พอมันมีการเปิดใจกัน ก็สามารถที่จะไปไหนด้วยกันเหมือนเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้ คือไปสนุกสนาน สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกัน ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นแฮปปี้มากขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ Romance Angel ให้กับชาวพิจิกนะ ก็ลองปรับดูนะ ถ้าใคร ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ลองปรับดู แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นแบบนี้ อุ๊ย เธอ เอ่อ สองคนก็รักกันดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแบบนี้เลย ก็ ก็ถือว่าไม่ใช่คลิปของคุณก็แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นคลิปของคนที่กำลังมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ จงเชื่อมั่นนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในความรัก เพราะฉะนั้น มีอะไรก็แม่หมอมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความ ความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนที่ดี เราก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้ เราไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไร หรือถ้าคุณเป็นคนที่ใช้อำนาจมากจนเกินไปเนี่ย คุณก็ต้องกลับมอง อ่า ในความรักของคุณได้แล้วนะคะ อ่า การที่คุณจะทำให้เขาเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่กับการใช้อำนาจนะ มันขึ้นอยู่กับความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ในเรื่องของความดีในตัวของคุณค่ะ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ สถานการณ์ของคุณและเขานะ มันเหมือนกับ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกำลังอึดอัด เขากำลังแกล้งนะ เขากำลังเสแสร้งว่ามีความสุขก็ได้ จริงๆแล้วเขาอาจจะอึดอัด เขาอาจจะไม่มีความสุข หรือตัวของคุณเอง สิ่งที่คุณกลัว คุณอาจจะไม่ได้มีความสุขเลย แต่คุณก็เสแสร้งว่าคุณมีความสุขก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เปิดเผยความในใจของคุณออกมา ถ้าคุณไม่พูดไม่คุย คุณก็จะไม่รู้ แต่ถ้าคุณเป็น อ่า คนที่ควบคุมความสัมพันธ์นี้ อำนาจ power อยู่ที่ตัวของคุณเอง คุณก็ต้องเปิดใจที่จะพูดคุยถามนะคะ คนในชีวิตของคุณนะ เขาอาจจะแกล้งมีความสุขอยู่ก็ได้นะคะ ที่จริงคุณกับเขานะคะ โห ถ้าได้คุยกัน ถ้าได้เคลียร์ใจกันนะ คุณกับเขาเนี่ยจะเป็นคู่ที่แมทช์กันมากๆ เป็นคู่ที่ดึงดูดเคมีตรงกันทุกสิ่งทุกอย่างดีเลิศเลย เพราะฉะนั้นนะตรงจุดนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับคุณได้หลังจากนี้ ถ้าคุณ ถ้าพลังงานตรงแล้วคุณได้ปลดล็อกตรงนี้นะ โห ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันดีเลิศมากๆเลย เพราะอะไรคะ แท้ที่จริงแล้วความรัก คุณก็ยังรักเขามาก เขาก็ยังรักคุณมากนั่นเอง ไม่มีอะไรที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นไกด์ไลน์ หรือเป็นแนวทางที่ดีให้กับคนที่พลังงานตรงนะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ